พะเยา จุดประทัดหมื่นนัดบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณได้เลขเด็ด สองถึงสาม ตัว ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พระครูวิสิทธิวรคุณ เจ้าอาวาสวัดราชคฤห์ ตำบลเวียง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ได้จัดสร้างท้าวเวสสุวรรณ ตั้งไว้บริเวณ หน้าวิหาร ด้านตะวันออก หลังซุ้มประตูทางเข้าวัด โดยมีขนาดสูง สาม เมตร ยืนถือไม้พลอง องค์สีดำ ลงหน้าสีทอง และสร้างซุ้มประตูโขง ครอบ รอบองค์ท้าวเวสสุวรรณ หลังจากสร้างเสร็จ ได้จัดทำพิธีบวงสรวง โดยจัดโต๊ะ ตั้งเครื่องเส้นไหว้ หลังจากนั้นได้จุดประทัดหมื่นนัด เมื่อเสียงประทัดหยุด ชาวบ้านต่างพากันเดินมาดูเลขหางประทัด มีเลขสองตัว แปดศูนย์ และสามตัว หกศูนย์เก้า ทำให้ชาวบ้านนำโทรศัพท์ถ่ายเพื่อนำไปเสี่ยงโชค สำหรับองค์ท้าวเวสสุวรรณ ทางวัดได้จัดสร้างขึ้นมาใหม่ โดยตั้งประดิษฐาน หน้าวิหาร หลังซุ้มประตู ด้านทางทิศตะวันออก หันหน้าไปทางทิศเหนือ โดยองค์ท้าวเวสสุวรรณ ยืนเด่นสง่าองค์สีดำ ถือไม้พลองสีทอง และหน้าตาลงด้วยสีทอง พร้อมสร้างซุ้มประตูโขง ครอบประดับด้วยแก้วอย่างสวยงาม ซึ่งทางวัดได้จัดสร้างไว้เพื่อให้เป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้าน และได้จัดทำพิธีบวงสรวง หลังจากเสร็จพิธีได้จุดประทัดหมื่นนัด เพื่อให้โชคกับชาวบ้านที่เข้ามาร่วมงาน และเลขหางประทัดมีสองตัว แปดศูนย์ และสามตัว หกศูนย์เก้า ชาวบ้านจึงพากันนำโทรศัพท์ถ่ายไว้เพื่อนำไปเสี่ยงโชคดังกล่าว ปัณวิทย์อยู่ดีภาพข่าว อภิชาติปิงเมือง รายงาน